ใครไปดูมาแล้วบ้างอึ้งไรายได้วันแรกที่หยุด2มาแรงมากค่ะ ังเกินจะต้านไหวแล้วเรียกดว่าเป็นกระแสหนักมากตั้งแต่ภาคแรกแล้วสําหรับภาพยนตร์เรื่องที่หยุดที่ในตอนนี้ได้ผลิตภาค2เพื่อเอาใจแฟนๆและได้เข้าฉายวันนี้วันแรก10ตุลาคมค่ะสําหรับภาพยนตร์เรื่องที่หยุด2และล่าสุดมีการสรุปไรายได้ครึ่งวันแรกออกมาให้ได้ทราบกันแล้วเพียงครึ่งวันทําไปได้ถึง30ล้านบาทค่ะสําหรับนักแสดงเรื่องที่หยุดคือนเดชคูกิมิยะเดนิสเจลิชาคบปูลกาบัณฑิตใจดี พีรกิจพัชรบ,บุญยเกียรตินัทชาณนีน,นาเจสิกาพีรวิทย์อริสราและประเมศน้อยอ่ำค่ะและเพิ่มจากภาคแรกในภาคสองนี้ได้นักแสดงหนุ่มมีนพีรุษมารวมแสดงด้วย